แค่ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Arachna นะผม ไอ้นั่นไอ้สัตว์
อุ้ย
วิเลกลางนี่มา
มึงไม่ยิงไว้สักทีวะ วางระเบิดแล้วนะ
อารักหน้า จะเอามาละ เอาเอาเอาเหี้ยคนละเส้น
อ้าว เหี้ย
พอมึงออกไม่ได้แล้วนะ ซุ่มไว้ซุ่มไว้ ตาย
ไอ้เหี้ยเดินออกไม่ได้
กลางหายครับ
อยู่นะ
ไอ้เหี้ยเข้าไปไม่ได้ เอาดีไม่เติมยา
มันไม่มียา
มันมียาแดงเห็นไหมน่ะ เอาเมื่อกี้กดแล้วมั้งเออกดแล้วกดแล้วมันเติมไม่ได้ติดพิษกู
มีเหรอ
อ่าเรียบร้อย ไอ้เหี้ยมีคนวาร์ปอ่ะ
เอจิเนียมานะเอจิเนีย เรียบร้อย
A freaking machine! Boom goes the dynamite!
ยิงไป
เออ ดึงคลิปก่อนก็ได้นะบอล
ระเบิดอยู่แถวเนี้ย
ให้มึงหาเวล
Your building is taking damage!
เดี๋ยวรอดึงคลิปสิบห้าไปก่อนคลิปมันดันส่งไปหนึ่งกูตอบแชทก่อน
เอ้า
อะไรวะ
คลิปหลุด ไม่ตายเลยไอ้เหี้ย
ที่ได้คนมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวทำสนับก่อนก็ได้เพื่อนเอลเดอร์สนับ รูปเกมแบบนี้เน้นหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวบอกว่าเอาใหม่วะทำไมวะเมื่อกี้มันมีอะไรเกิดขึ้น
ข้างบน บอกกัน
Your building is taking damage.
วาร์ปไม่มีวะที่อยากจะไปร่วมไฟ
มึงมี skill สองยัง
ฮะ
เอา skill สองมายัง
อัพเวลเดี๋ยว
ไปเหยียบเลย
ตรงไหน
นั่นไง
ระวัง
ไหนวะ อุ้ย
จะตาย
เย็ด <laughs> กี่ลูก
ถอยไป ระวัง
ไอ้เหี้ยกี่ลูกวะ
ไม่รู้เยอะ
กำลังวับ แต่ก่อนวิบจะเอากู
ระวัง
ได้ไหมนั่นนะวิทแม่งดูดิมันช่วยแบบสุดๆโอ้ยอุ้ย silver bullet deny ได้ปะ deny ได้ปะเออโดนโซแท็บไอ้นั่นให้ไปเวล ล่างก็ได้
Your building is taking damage.
ไปเวลล่างไปกันเบสไปเวลล่างไปวิทแม่งเล่นโซแท็บที่ไหนกูต้องอัด skill สองมาสักหน่อยแหละเอ้ยนินจามันเฟี้ยวจังวะ
โจมตี
ตัวไหนวะเนี่ย
The Hellborn takes down a Legion Tower.
นี่แน่
เอาให้หมด
โอ้ถ้ากูตีวิทถึงนะ
ลองบายมันนะนี่มีบล็อก
กันเล่กันเบสกันเบสมารับหน่อยมารับหน่อย
อืมมีบล็อกมีบล็อกมันจะตายอ่ะ
ไม่ได้
ระวัง
โอ้โหเฮดไอ้เหี้ย
รุนจริงด้วย
ขวดก็ไม่ได้เล่นด้วยนะ
เดี๋ยวบอกกูกัดหัวคลิป พีเดก็ให้วอดหยุดเฮียตอนนี้กำลังแบบสู้
ระวัง
สงสารกันเบะปะโดนขนาดนี้เลยไม่ตายไม่ตายนินจามันดุจังวะเฮียคือเลนบนโคตรดุเลยผมน่าจะเล่นใบด้วยนะเพื่อนเอลเดอร์จะเกาะใบวินวอล์กอะไรเงี้ย
ตันนานไปไหมไอ้เหี้ยเอนจิเนียร์
สวยต่อเขี้ยมใครโซแท็บบ้างวะเนี่ยพอวิทเลยหลังมันจะเอากู
ถอยไป
กูว่าใครโซแท็บกูว่าไอ้เหี้ยวิเลโผล่มาข้างหลังแล้วก็ชอบปืนกูจังนะวิเลเนี่ย
เอาให้เต็มไปไปลงไอ้นี่
เออกูอัดอัดตอนนี้เวลสองอะเมื่อกี้กูกด
วิทเลได้รุนจริงนะเพื่อนระวัง
แค่กดมันเลยยิงไม่ค่อยเข้าอะวิเลโดนจริงด้วย
มันเสกมือมึงลบได้นะ
ต้องเวลสี่อะ
ไม่ใช่ไง
กูก็ว่าไอ้เหี้ยไอ้สลิเทอร์มันโซแท็บเหรอวะอยู่กดใส่กูก็เลยแบบพูดไปว่าเออแม่งโซแท็บกันเยอะจังวะเชี่ยวิเลอ้อมหลังมายิงกูยิงแล้วก็โซแท็บใส่
เล่นเลยเล่นเลยเดินไปเล่นเลยเดินไปเล่นเลย
ไม่มีอันเตียได้เอ้ยเฮียวิท
ระวัง
ไม่ตายแต่ก็เกือบตาย
It's a massacre!
ระวัง
เย็ดไหม
ไม่น่ามีนะเพราะมันเพิ่งหายไป
ไม่รู้อ่ะลิเนีย
ระวัง
อ้าวมันเข้าไปทำอะไรในป่าวะ
นี่ไม่งั้นมันไม่มี
เออได้สอง
Boom goes the dynamite.
ออกคาราฟ้าแม่งเลย
Time and time again.
มันจะเอากลางวะ
เอาอีกแล้วอ่ะ
Your building is taking damage.
กิวิทเขาวอล์กได้ลูนวอล์ก
ปัง
The Hellborn takes down a Legion tower.
ไอ้เหี้ย เหี้ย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 
เดี๋ยวผมทำจอกเกาะเลยนะเพื่อนยังไม่เอลเดอร์นะเอาจอก หืมดีนะกูมี skill สองไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไม
ไอ้ปอนกูเดินมาเจอดวงระเบิดดี skill สองเอาเวลสาม
เออ
เมื่อกี้จะพูดพูดอยู่ก็หยุดพูด
ดีแล้วที่มันโดนพีชีพ เอ้ยโดนพีชีพพี่อะไร
มีเกิดปะวะ
ถอยไป
น่าจะมีแล้วแหละ
Three kills already?
ไม่มี
Boom goes the dynamite. Time and time again. It's a massacre.
อยากบวกวะข้างบนอยากบวกวะข้างบนอ่ะ
ตืดตืดตืด ตืด
เอามาได้ไหม
ไปหนึ่งไปหนึ่งกูดันดันป้อมก่อนวาร์ปไม่มีวาร์ปสิบวิ
อยากบวกว่ะ
วาร์ปห้าวิอะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบนจะเล่นเหรอ มีวาร์ปแล้วไอ้คิดแต่ลึกไปนะไม่มีป้อมให้วาร์ป นั่นไงวิทเลบิงว่ะ วิสเลบิงตรงนี้ไม่มีวัด
ไอ้เหี้ยไม่ตายสักตัว
โจมตี
ใครวาร์ปมากลางวะ
ตายเองแล้วเดี๋ยวเลย
ซาริเทอร์ ที่วิเลบิงแล้วนี่หว่ากูต้องระวังสินะ ผมต้องเล่น บี เค บี ด้วยวะเอลเดอร์
รอกูได้คาราฟ้าก่อนถ้ากูมีคาราฟ้าเมื่อกี้น่ะตายหาหมด
เอลเดอร์จะเกาะวินวอล์ก บี เค บี ใบ มึงยังไม่มีอ่ะ
เลย ใช่ไงยังไม่มี
แต่ตัวมึงกระทำว่าชิ้นเดียวพอไง คือแบบ
คาราฟ้ารี
เกิดมาอันตีแล้วก็ปล่อยตายไปเลย
คาราฟ้ารีเฟรชอะเดี๋ยวมึงดู สองอันติรูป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 
แต่วิมัน skill สองเวลสาม
เด้งไม่มีที่สุดไอ้เหี้ยคาราฟ้าเขียน
มาเอาล่างกันได้ไหม แต่กูก็ไม่อยากโผล่มาวิทวิทมันก็เล่นดีอยู่นะ รู้จังหวะตัดนู่นนี่นั่นรอซ้อน
โดนปืนแน่เลย
บิงแล้วด้วย นินจาอยู่นู่นโอเควิทอยู่บน
ตาย
นินจาทำนู
It's a massacre!
ลอนบาเลน
อืมอันตีไปแม่งเลยเฮียยาวกลัวโอ้ยสัตว์วิ่งใส่ด้วยเก่าไปแล้ว ขอขอเอากลับไป
รอนะรอนะ
เออ
เอาเลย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 
ตายเปล่า ทีนึงสวย วิทย์อยู่บนวิทย์อยู่บนเล่นเล่นเล่น มันต้องเป็นลาปะไม่มีตัวข้างหลังอะ
ระวัง
ชิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งคู่กัน
ชิงไป
อ่านินจาเดินทางนี้อะนินจานูอะ
ดาบเดียว สิ้นสอง
ระวัง
ระวังวิทย์นะ นั่นไงมาแล้ว
ระวัง
กูหนูให้ได้
ตามไม่โดนกู
Super effective. Boom goes the dynamite.
เอ้ยสวย เออกลางเลย
กูไอ้นี่ละคาราฟ้าละ นี่ก็อย่างชอบเลยวิ่ง
อืมเฮียวิ่งคู่กันไอ้สัตว์ ที่แรกไอ้นั่นหนีแล้วนะไอ้เฮียวิ่งผาลากไปหาอีกตัว เล่นคนเดียวไม่เคยโดน สะท้อนด้วยไหมกันเบสสะท้อนด้วยก็ดีนะนาย ดาบเปิร์กเนี้ยไว้ตัดนินจาคนเดียวเลยตัดนูอันติตัวเดียวเลย โหดไปว่าเพื่อนเยอะนะ ผมเข้าไปตีไม่ได้ เฮียเดี๋ยวโวมันวาร์ปแบบได้แบบดื้อๆวิทย์ก็ไม่ตรงไม่ตัดอะ วิทย์น่าจะรอเล่นกับนินจาบอล ไม่มีรูนวะ วิทย์เข้าพีเด มันวิ่งโง่ๆงั้นเลยปะ กำลังไปเล่นดิ มีใครมาบนไหม
กำลังไป
ศัตรูหายไป
กูตีที่นี่ทิ้งก่อน
หัวหมูทะลวงฟัน
หัวหมูเอ้ยชิงชิงชิงสวยตัดบิง
It's a massacre!
ทับหน้าจอมอหังการดาบเดียวสิ้นสอง
ไม่
เฮียดีนะชิงโดนตัดบิงพอดีอ่ะ นินจาอยู่ล่าง ชานูสตอร์ม
รีเฟรช
The Legion takes down a Hellborn tower!
เฮียเห็นไปไหนหมดวะ
กูซื้อ ยูเลอร์ก็ซื้อ
ไอ้เหี้ยกูจะกดทีไรนี่คือหมดตลอด
กลับนะ ต้องทำวอล์กเองแล้วนน
ใครอะ
มึงอะ
วอล์กอะ
เออ
ก็เดี๋ยวกูทำอยู่แล้วไงเอลเดอร์ บี เค บีวอล์กใบอะไรอย่างงี้แหละ
ขอลุ้นได้ไหม
เอาเอ้ยเฮียไปก่อนแล้วปะ
ตามทันไหม
วิทย์อยู่
ปล่อยเลย ปล่อยเลยนะ
ไม่อยากเล่นวะ
ปล่อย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 
สี่ตัว ได้ยินเสียงปืน ด้วย
เหรอ
ระวัง
เออยิงเดโวไปแล้วมั้งเมื่อกี้มันเปิดแล้วใช่ไหมวิทย์อะ
กูมีติ
รอจังหวะเอา กูก็เสียวเหมือนกันเสียวมันเดินทางนี้ คือผมยังไม่มีของกันนะผมจะแบบเล่นแบบเข้าๆออกๆอะโผล่โผล่โผล่ มันไม่อยู่เลยวะอยู่โซนนู้นของบ่วะ โซนล่างมันโซนล่างเรากลางวะ
บิงล่อได้ไหม มีอันติ
มันอาจจะเข้ากูก็ได้ เราจะไม่กันเลยล่าง
บิงใส่เลยบิงใส่เลยบิงใส่เลย
ไปไปกันล่างไป กูกำลังว้าบอล โหชิ่งแบบ ตาย
ในตำนาน
The Legion takes down a Hellborn tower!
บอกเลย วิ่งด้านๆ มากดไอ้เหี้ยนี่
Three kills already? Boom goes the dynamite.
เออเอาให้หมด
ทีเดียว
That's four. Gets the double.
ระวัง
ตัวจริงนะเนี่ย
Time and time again.
อ๋อ
Kiss my ass.
ต้องตัดนู
กูตัดได้ ตัดละ
โอเค
Piece of cake, too easy. Vengeance is sweet.
That's a genocide, folks!
ชิงยาวๆเมื่อกี้คุ้มเลยมึงอะ เอลเดอร์ พี่ว่าอันติพี่เบา
อันตีใครอ่ะ
ตีใครอันติมึงอะล่ะเบาแล้วบางว่ามันแรงแล้วไหม
เบาหรอ
ว่าออกแรง เบาเหรอวะ
ไม่เบานะ
สามร้อยมั้งดอกก็สามร้อยแล้วมันชิงเรื่อยๆปะสามสี่ร้อยอะ ลองเช็คหวานนะลองแก้หวานในป่าเลย
ร้อยหกสิบ
มีหว่าข้างล่างมีหว่าข้างล่าง
มึงสเปลด้วยก็ได้นะบอล
เดี๋ยวก่อนทำรีเฟรชก่อน
เออตัวมึงไม่ต้องเฮียอะไรมากเลย
ข้างล่าง
หรือไม่ก็ถ้าได้แค่กระทาฟ้ากับรีเฟรชแล้วก็ที่เหลือก็เล่นถึกแม่งเลย
เข้าปะทะตรงนี้
<laughs> เอาให้แบบโดนลุมไม่ตายได้อันตีอ่ะ
โอ้หวานส้มสองอัน
ได้ได้กำลังไปซ้อน
เชี่ยรวยเละ เดี๋ยวนะ
ตรงนี้มีด้วยปะ
ระวัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตรงนั้นไม่มีใช่ไหม
มึง
เฮ้ยเฮ้ยพีเดเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจเจอ
ข้างล่าง
พีเดสู้ไม่ไหวนินจา ต้องตัดนูอะโดดตัดนูได้ปะ
กำลังไป หมดละ เอ้ยสวาปทันไอ้เหี้ยไม่
นี่นี่แมงมุมตามแมงมุมตาม
ร่างปลอมร่างปลอมเหี้ยอะไรวะ
ไป
เออแมงมุมกูจิกทัน แต่มันดึงเชือกไว้ไอ้เหี้ย
เกี่ยวอย่างไกลเลย
เดโวตาม เดโวตามอะ
ได้
ไม่มีใครตามนะเว้ยไกลไกล
ได้อยู่
โอเคสวย รอล่างดีกว่า
สมหน้าเอาเลยกูดีนัก
เออปลดแอกไป
บอลไปหนึ่งลางสังหรณ์กูบอกถ้ายืนต่อโดนแน่ โอเคอยู่นู่น แต่ยังไม่เห็นวิทย์ป่ะ เราป้อมให้ทีม
กูเห็นแล้วที่อยากไป
ไปเล่นเลยไปเล่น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  วิเลไปเล่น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 ดิเข้าดิเข้าดิ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
มานาวหมด
เดินตดโง่ๆ
Invisibility.
ยอดนักสู้ผู้เกรียงไกร
เฮ้ยเฮ้ยลาเกิดไอ้เหี้ย วิทย์มันยังไม่ตายนี่วะสโลว์ได้ไหมวะ
บิงติดคูลดาวน์
สวย เหี้ยมันถึงกับวาร์ป
ออกยาศึกทลายทัพดาบเดียวสิ้นสอง
เออแบบเดียวสิสอง
ทำ บี เค บี หรือวอล์กวะ
ที่แม่งสนุกว่ะเล่นเวิร์ก
เอาไหมต่อเปล่า
กดนูให้ได้ไหม
วิทย์หลังวิทย์หลัง อ่าได้อย่างเงี้ย
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็น
ไอปอนตายป่ะน่ะ เฮ้ยมองไม่เห็นถ้ากูมองเห็นกูยิงตายเออ
มันกู กูปอก ปอกต้นไม้
มันจะปืนมึงด้วยมั้งน่ะ
ไอ้สัตว์ ติดคอมจัดเออ
เฮ้ยออกกูนึกว่านินจาซื้อไอ้เหี้ย ชาโดชาโดชาโด
เอาไม่ใช่
คือ damage ผมมันสุดแล้วเพื่อนตอนนี้แค่เจาะเกาะอันเดียวแม่งก็ตีตายหาแล้ว
เหี้ยขาดร้อยหนึ่ง
โอ้โหฟ็อก จบเลย งั้นได้นะแม่งแก วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ระวัง
ตาย
ตาย กูเพิ่งเคยเห็นการเบียดวิ่งหนีที่ลาไม่ได้
The Legion takes down a Hellborn Tower.
ย่อมา
มนากูจะหมดว่ะ
ไปบนแล้ว
กลางปะ ก็จะเล่นสามสี่ลักหน้าสามสี่
อ่ารีเฟรชมาเร็ว
สามสี่แบบ ไอ้ skill หนึ่งมันติดพิษใช่ไหมวะติดสามสี่ด้วยเงี้ยเฟี้ยวว่าเฟี้ยว แล้วกูยืนซะกูเป็นแท้งเลยเฮีย ดู rune แป๊บนึง
มึงโดนวิทย์เปิดได้นะ
ขอดู rune ก่อนโอ้โห
Double damage.
ไม่ตีของครับไม่ใช้ตีของครับใช้บวก
ไปไหนหมดวะ
เนี่ยกูเข้าแล้วนะกูเปิดเองด้วยเนี่ย
ไอ้เชียนตีทำไม
กูคิยูมิแล้วคิยูมิแล้ว เฮีย double กูได้ใช้ตีตัวเดียวเองเหรอ
มันหายหมดเลยอะ
ใช่ไง
เอาป้อมออกไหมมันจะได้ออะ
เฮ้ยไอสัตว์ลาเดี๋ยวกูก็เอาลงในลาเนี่ยทำเล่นไป
The Legion takes down a Hellborn tower!
เอา ป้อมเอาป้อมไอ้เหี้ยป้อมออกไป
อืมเล่นตลอดไอ้เฮียมุกเนี้ยไอ้สัส เอาล่างก็ได้นะล่าง
อ๋อเหี้ยอะไรดีวะนนท์
มึงอะก็บอกว่าทำถึกไปเลยก็ได้ฟอสวูฟ
อยากเล่นไอคอนปะทำไอคอนดีกว่า
อืมเล่นถึกๆไปเลยแบบให้มันสมมติมันเปิดมึงก่อนอย่างเงี้ยมึงไม่ตายอะ
Your building is taking damage.
ระวัง
มันบิงอะว่าไปแม่งเดี๋ยวก็
ดันไปเลยจ้าดันไป
ว่าไปมันก็ไอ้นี่หนีบิงหนี
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ดันไปนี่จ้าดันได้ดัน
The Legion takes down a Hellborn tower!
คุ้มเปล่าแค่นั้นอะ
มันมีทางเลือกเดียวไงที่มันทำได้ แต่เราเปิดยังไงเนี่ย
The Hellborn takes down a Legion tower!
ต้องให้ดิวเลอร์เข้า
เสี่ยวตันสามวะแต่กูตีป้อมแรงพี่เดใจเย็นลูก ใจเย็นนะลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Your building is taking damage. The Legion takes down a Hellborn tower!
ต้องเปิดแล้วงั้นนินจามันได้ฟรี อ้าวกูโดนตันเนี่ย
Disintegrating! Waste of time. Five kills too easy.
สวย อ้าวมีเกิด
It's a massacre! Hellborn barracks gets destroyed. No chance.
เนี่ยก็กลับได้
Takes down a Legion tower. Gets destroyed.
กูว่ามาทางเนี้ยเออไอสัตว์เอ้ยไม่ไม่ทางนี้
ยิงไม่ได้ติดไอ้นี่
ทางนี้ปะ
ติดพิษ
ได้ตีเลยก็
ระวัง
ดัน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 คีย์บนไป ไม่เสียแหลกใช่ไหมโอเค สามสี่เน้นสามสี่ เน้นเท่ ได้ถึกด้วยเมื่อได้ถึกแล้วติดพิษเงี้ย ติดพิษเพิ่มไปอีกสโลว์ด้วยแหมมันช่างครบเครื่อง คอนตันไหมอ่ะลักหน้าคอนตัน
สิบเก้าวิเมียนติ
กูยี่สิบวิมี บี เค บี แล้วนึงถอยก่อน พีเดกูตายแล้ว รอเนี่ยสิบประมาณสิบห้าวิ เอาดิพีเดอยากตีก็ตีเลย
ระวัง
รูนล่าง
ดับเบิลอีกรอบไป
เฮด
แยกล่างเหรอ
ลูชั่นกูขอนะ
เอาไปดิ ที่อยากเปิดกลางวะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูเพิ่งเดินเข้ามามึงโยนไอ้นี่ใส่กู มาดิมาดิ
บาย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 หมดเลย คีบีก็กดไม่ได้ถ้าโดนเปิดก่อน ดีนะเว้ยไอ้เหี้ยตีอินจิเนียร์เนี่ยสัตว์
แต่ต้องมีคาถาฟ้าไงมันถึงจะเก่ง
คาราฟ้าคือโยนปะโยนไป
Kongor goes down.
วิญญาณวิญญาณเหี้ยเลย วิญญาณลิงเยี่ยงเจ้า
เปิดได้เปิด โฉกหน้าไปทิ้ง
Illusion.
เฮ้ยพีเดก็ดุเกินไอ้เหี้ย
มีของ
กูรู้
Bonafide badass.
รู้ว่ามีของอ่ะ ให้มันเล่นไปสักชีวิตหนึ่งก่อนไปเคียปอนปาตีแล้ว
Disintegrating! Disintegrating! Gets the double! Time and time again! Disintegrating! Boom goes the dynamite!
ไม่มีเกิดนี่วะ
Time and time again!
จาตัวปลอมใช่ไหม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
The Legion takes down a Hellborn tower!
อ่าลาซื้ออ่ะกูได้ตีจบ เออวิทมาวะ เสียงเฮียเลยเฮ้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 ยตัวมึงอะ
Hellborn Barracks gets destroyed.
น่าจะใช่แยกร่างด้วย อิดนะสองนะ
The Legion takes down a Hellborn tower!
เอ้ยไป
ชิง
Disintegrating!
ทหารกล้าแห่งทัพราชัน
There's the Immortal! Gets the double!
ใครอิ่มวะมึงเหรอ
กู
Time and time again!
ติดในบ่อ
And there's the Immortal! Hat trick coming out!
จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ ดาบเดียวสิ้นสอง
จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่
Massacre! That's a genocide, folks!
น่าจะจีจีแล้วเพื่อน
คิดไม่สนุกว่ะ
สนุก
Hellborn Barracks
เออถ้ามันอยู่ในบ่อห้าตัวก็โดนหมดนะหนีไม่ได้
A Hellborn Barracks gets destroyed.
บี เค บี ก็ บี เค บี มันก็ยังชิ่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ใช่
คอนละ
ไปไหน
กูอยากเล่นนะอยากเล่นนะ ใครเกิดวะวิทย์เกิดนะ
ยี่สิบวิ
กูรอให้ ถ้ามันเข้านะ
อย่าเข้ากูดิ
มันไม่เข้าอ่ะกูไล่ตีล้าอะไรไอ้เหี้ย
เออ
เข้าแล้ว
And there's the Immortal. Boom goes the dynamite. And there's the Immortal. Gets the double. And there's the Immortal. Hat trick coming out. Time and time again. Time and time again.
ไม่รอดอ่ะ
โอ้
เทพแห่งสงคราม
มึงก็จะอิ่ม
เออเหี้ยเหี้ยแม่งสงครามอีกเอ้า
It's a massacre.
เอาเข้าไป
นินจาวะ อุ้ยตายห่าแล้ว
เออใส่ร่างปลอมแม่งเลย
เออ
ระวัง
แมงมุมขยุ่มหลังคากู ไปเกมนี้คงประมาณนี้นะเพื่อนไม่มีอะไรแล้วแหละ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เอาจริงแนะนำให้ออก บี เค บี สักชิ้นนะ บี เค บี วินวอล์ก
ชิงกันไป
ก็ได้วิงโบอะไรเงี้ย สามสี่นี่ผมออกมาเล่นขำๆแล้วเนี่ย
นี่มีแบบ วิ่งออก วิ่งออกหนีเพื่อน
เทพแห่งสงคราม
นี่ไง รักเพื่อนมากนะ
จงจดจำชื่อกูไว้
มากูมากูมากูมาเอาเลยเอาเลยให้มันตายแต่ขาบอบเลยจ้าเนี่ย
ดึงกลับไม่ได้ดึงกลับเอ้ยได้เหรอวะ
มันไม่ได้ไม่ใช่สถานะตึงก่อน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลิเทอร์ไอ้เหี้ย
อุ้ย
อ๋ออ๋อเชี่ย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 เดินออกกัน
เอาโอเคเพื่อนเกมนี้ Arachna ประมาณนี้ผมก็
เทพแห่งสงคราม
ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ ไปแล้วบายครับผม